ในโอกาสต่อไปนี้ก็ตั้งใจ ทำสมาธิ ฝึกจิตให้มีความสงบ หลังจากที่เราได้สวดมนต์ทำวัด เจริญพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติ เป็นที่พึ่งที่ระลึกเคารพอย่างสูงสุดของเรา เป็นกรรมฐาน เป็นพุทธานุสติกรรมฐานเนี่ย อุบายวิธี ให้จิตสงบได้ง่าย ปีติความอิ่มใจ จะเกิดขึ้นได้ง่าย ถ้าเราระลึก ถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงมีพระบริสุทธิคุณ มีพระมหากรุณาธิคุณ มีพระปัญญาคุณ โดยพระมหากรุณาธิคุณนี้กว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดหาที่ประมาณไม่ได้ การเจริญพุทธานุสติ จึงเป็นอุบายวิธีให้เกิดปิติเกิดความสงบได้ง่าย อันนี้น้ำพระทัยของพระพุทธเจ้ากว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดหาที่ประมาณไม่ได้ ที่มีเมตตากรุณา และเมื่อมาถึงในเทศกาลที่สำคัญของแต่ละประเทศอย่างประเทศไทย หรือในอาเซียนนี้หลายๆประเทศที่นับถือพุทธศาสนา ก็จะมีเทศกาลในวันสงกรานต์ ก็จะทำความสะอาดสิ่งที่เราเคารพบูชาคือแท่นพระ ถ้าเป็นวัดก็แท่นพระประธาน ถ้าเป็นที่บ้านก็เป็นหิ้งพระของเรา จัดทำความสะอาดให้เรียบร้อย หรือจะเป็นประเพณีขึ้นปีใหม่ของชาวจีนแล้วก็ตามละ ก็จะทำความสะอาดสิ่งที่เราเคารพบูชา แล้วเราก็มีประเพณีที่ มีการสรงน้ำพระ อันนี้เป็นอุบายวิธี แท้ที่จริงแล้วพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นจิตบริสุทธิ์แล้วเนี่ย เราไม่ต้องมาทำความบริสุทธิ์ให้พระองค์เลย แต่พระองค์กำจัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารได้เด็ดขาดละเป็นพระอรหันต์ สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แต่การเราไปสรงน้ำท่านก็คือขอพรท่าน ถ้าเราอยู่ในสมัยพระพุทธเจ้าเราก็อยากจะสรงน้ำท่าน อาจจะลดไปที่ฝ่าพระหัตถ์ของท่าน หรือส่วนมากเราก็จะทำความนอบน้อมต่อพระองค์ แต่ประเพณีนี้ในสมัยกาลเราก็ยังไม่เห็น มาเป็นในสมัย ที่ผ่านมาของประเทศไทยนี่แหละมีการสรงน้ำพระ น้ำนี้ก็มีลักษณะ ที่ใสที่เย็น สะอาดที่เราคัดมาอย่างดีแล้ว น้ำใสน้ำเย็นน้ำสะอาดนี่ มีอยู่แต่ถ้าขาดน้ำใจหรือความเคารพคารวะ การที่จะถวายความเคารพสรงน้ำพระก็เกิดขึ้นไม่ได้ แต่เมื่อเรามีความเคารพต่อท่าน เราได้สรงน้ำพระพุทธเจ้าองค์แทนคือพระพุทธรูปนั่นแหละ ตั้งจิตอธิษฐานขอให้เรามีความสุขร่มเย็น ตลอดปีแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยทั้งหลาย แม้ว่าทุกคน ก็จะต้องมี กรรมเป็นแดนเกิดกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ก็ตามแต่ขอให้กรรมดีนี้ให้ผล ให้สุขภาพเราแข็งแรง เป็นคนที่ช่วยเหลือตัวเองได้ จะได้ไม่เป็นภาระต่อคนอื่นหรือสังคม เราก็อธิษฐานจิตขอพร ใจเราก็ร่มเย็นอย่างน้อยใจเราก็เกิดความสุขเกิดความสงบขึ้นมา หรือว่าถึงวันสำคัญอย่างนี้ปีใหม่ของไทยเราก็อาจจะไป สรงน้ำผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ เห็นไหมการเคารพนับถือนี้ เป็นมงคลของชีวิต การบูชาบุคคลที่ควรบูชาคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าสังฆเจ้า ผู้ที่อาวุโสผู้ที่มีบุญคุณกับเรา เราเคารพคารวะท่าน นำน้ำ ซึ่งสำคัญคือน้ำใจ น้ำใจของเราที่มี ระลึกถึงคุณของท่าน ที่มีความดีต่อเราก็จะตอบแทนท่าน ด้วยความเคารพคารวะอ่อนน้อมถ่อมตัวการอ่อนน้อมถ่อมตนนี้ก็จะเป็นมงคลของชีวิตอีก การมีจิต กตัญญูก็เป็นมงคลของชีวิตอีกนับว่าประเพณีนี้ดีงามมาก ทั้งฝ่ายที่รับนั้น ก็มีจิตเมตตา ก็มีน้ำใจ ที่มีเมตตากรุณา ต่อผู้น้อย การที่เรานอบน้อมต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์มีเมตตากรุณาต่อพวกเราอยู่เต็มเปี่ยมอยู่แล้ว แล้วเราไปเคารพคารวะญาติผู้ใหญ่บิดามารดาผู้ที่เคารพนับถือ ท่านก็มีน้ำใจต่อเรามีมิตรไมตรีต่อกัน น้ำนี้จึงสำคัญยิ่งน้ำใจของคนเรา ทุกวัน คนเราขาดน้ำใจต่อกันมากการเดินทาง ไปมา เราก็อยากจะให้มันเร็วอยากให้มันไม่มีอะไรขัดข้องแต่เมื่อมีการขัดขวางเกิดขึ้นมา ที่เราเรียกภาษาปัจจุบันว่าคนหัวร้อน ต่างคนต่างหัวร้อนเกิดขึ้นมาแล้วก็ทุบตีกันในที่สุดก็ทำร้ายกันฆ่ากันก็ได้ มากมาย เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นการกระทำทางกายก็ตามวาจาก็ตามเราต้องระวังต้องมีน้ำคำที่ดี คำพูดที่ดี คำพูดที่ไม่ดีแม้ครั้งเดียวพูดจาเสียดสี ด่าว่าอาจจะทำอันตราย แก่ชีวิตและทรัพย์สินของเราก็ได้ แล้วเราก็ต้องระมัดระวัง ควบคุมกายวาจาเรียกว่าเป็นศีล เมื่อเรามีศีลก็เป็นมงคลของชีวิตของเรา ขึ้นมา แล้วศีลนี้อานิสงส์ก็เกิดสมาธิ ความตั้งใจมั่นอย่างที่พวกเราพยายามฝึกกันมาอยู่เสมอ การทำใจของเราให้ตั้งมั่นมีความสงบระงับ ขึ้นมาเป็นสมาธินี้ เราจะพัฒนาสู่ปัญญาได้ เพราะฉะนั้นคำว่าน้ำนี้จึงสำคัญ เป็นสื่อ เมื่อเรารับพรวันนี้เราก็ยังกรวดน้ำ พระเจ้าพิมพิสารทรงรับพร จาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็กรวดน้ำ รับพร จึงเป็นประเพณีมาติดตามมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละ อุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่ จากไปแล้วเป็นญาติสนิทมิตรสหายก็ตาม ให้ความเมตตากรุณานี้จึงเป็นธรรมที่ค้ำจุนจิตใจของเรา ต่างคนต่างมีเมตตากันก็จะค้ำจุนจิตใจซึ่งกันและกัน หรือคนเราที่อยู่ร่วมกันน่ะเห็นไหมว่า สามีภรรยาแต่งงานก็มีสายมงคลคล้องไว้ ก็คือ น้ำใจ ทั้งสองคนให้เป็นน้ำใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่ทำงานถ้าเรามีความสามัคคีกันน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็สามารถ ทำกิจการงานให้รุ่ล่วงไปได้การปฏิบัติภาวนานี้ถ้าเราไม่มีน้ำใจไม่มีเมตตา อุปถัมภ์รักษาใจแล้วกรรมฐานที่เราภาวนานี้ก็คงเป็นไปได้ยาก สมาธิที่มีอยู่แล้วมันก็จะเสื่อมได้เร็วเพราะขาดความเมตตานั่นเอง ขาดความกรุณาขาดมุทิตาขาดอุเบกขาคือขาดพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่จึงเป็นธรรมที่ค้ำจุนโลกนี้เอาไว้ ค้ำจุนจิตใจของเราไว้ค้ำจุนสมาธิของเราให้ตั้งมั่นอยู่ได้ เพราะฉะนั้นให้เราฝึกเจริญเมตตากรุณา ทุกๆวัน ตั้งจิตว่าในวันนี้เราจะไม่โกรธใคร จะไม่ทำร้ายใครจะไม่คิดมุ่งร้ายใครจะไม่เบียดเบียนใครจะไม่พยาบาทใคร เราตั้งไว้ก่อนอธิษฐานบารมีไว้ แต่เมื่อเกิดขึ้นมาจริงๆแล้วมันก็ยังจะมีความโกรธเกิดขึ้นมา อาจจะปรุงแต่ง เป็นพยาบาทอีกก็พยายามละ เมื่อเราตั้งใจไปแล้วเราฝึกจิตของเราไว้ดีแล้ว แต่ในบางครั้งสติของเราอ่อนสมาธิไม่ตั้งมั่นปัญญาก็ไม่เกิด จิตมันเตลิดไปก็เป็นธรรมดา เมื่อเรารู้เท่าทันแล้วก็คิดว่าชีวิตของคนนั้น กรรมของใครก็ของเราเท่านั้นเองใครทำดีก็ได้ดีใครทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นพวกเราเมื่อปฏิบัติ เราต้องคำนึง ให้มากว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เรามีน้ำใจ ที่ดีมีเมตตากรุณามีน้ำคำวาจาที่ดี มีการแสดงออกทางกายที่ดี แม้ว่าในบางครั้งมีความโกรธอยู่เราก็มีขันติ อดทนไว้อดกั้นไว้ในการฝึกหัดปฏิบัติ อย่างการทำสมาธิภาวนาถ้าเรามีความอดกั้นได้ นั่งสมาธิต่อไปนั่งได้หลายชั่วโมงก็ได้ ก็อาศัยการฝึกการหัดทั้งนั้นนะ ถ้าเราฝึกหัดปฏิบัติอย่างนี้ เราก็จะเจริญขึ้นสิ่งที่เราต้องการรู้ก็เห็นจริงๆเข้าไปสู่แก่นของธรรมะก็คือการเห็นธรรมะ ซึ่งธรรมะ เปิดเผยอยู่แล้วสรรพสิ่งเป็นอนิจจังเราเห็นคนตายก็ดีคนแก่คนเจ็บคนตาย ธรรมชาติถึงเปลี่ยนแปลงมาเป็นอนิจจัง ยิ่งหน้านี้เห็นไหมว่าหน้าร้อนก็มีความหนาวเข้ามาก็ได้โลกมันเปลี่ยนแปลงไปละ เป็นอนิจจังเหมือนกัน ประเทศ ที่หนาวอยู่ กำลังจะเข้าสู่หน้าร้อนแล้ว ก็กลับมาหนาวอีกก็มี มันแปรปรวนไปหมด เราเห็นชัดๆถึงสภาวะที่เปลี่ยนแปลง ซึ่งมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเรามาฝึกเรามาพิจารณา ด้วยสติปัญญาก็จะเห็นชัด ก็จะได้เห็นธรรมนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปิดบังใจของเราไม่เห็นธรรมนั้นก็คือ ความหลง หลงตัวตนหลงเราหลงเขา ตาเห็นรูปก็หลง จมูกได้กลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะรู้ธรรมลมด้วยใจก็หลงไปหมดทุกอย่าง มีตัวเราของเรามีตัวตนของเรา ทำเพื่อตัวเราของเราอย่างเดียวพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรามาละ มาฝึกตั้งแต่การให้ทานซะก่อน สิ่งข้างนอกก็คือวัตถุสิ่งของที่เราบริจาคได้ ซึ่งบางคนทำแล้วก็เกิดความอิ่มใจสุขใจ เพราะทำด้วยความตั้งใจจริง ทำด้วยความศรัทธาทำแล้วเกิดปิติเกิดความสงบใจอิ่มใจ นี่เรียกว่าการให้ทานนั้นให้ผลในปัจจุบันนี้แหละ ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นจำนวนมากหรอกอยู่ที่ใจของเรา ใจเป็นใหญ่ใจเป็นสิ่งที่สำคัญ เรามาฝึกใจให้สงบเป็นสมาธิ อย่างนี้ ใจเรามีพรหมวิหารเห็นไหม ใจมีพรหมวิหารก็มีความเย็นนั่นเองแหละเมื่อมีความเย็นก็สามารถข่มเสียซึ่ง ความโกรธความพยาบาทเอาไว้ได้ ให้เราพยายามฝึกกันแล้วก็พิจารณาสรรพสิ่งไม่เที่ยงอย่างนี้เราจะได้เข้าใจในธรรมะ แต่ในเบื้องต้น ทุกท่านก็ต้องอดทน อดทนต่อการศึกษาเราเรียนอดทนต่อการทำการงาน อดทนต่อการที่เราอยู่ร่วมกัน ในสังคมในบางครั้งก็อาจจะไม่มีอะไรที่ถูกใจเราหมดทุกอย่าง แต่เราต้องอดทนอดกลั้น เข้ากันได้กับสังคมที่เราอยู่ ปรับความรู้สึกปรับความเห็นไม่ตึงเกินไปในความคิดเห็นของเราเพียงคนเดียว ถ้าเรายึดมั่นในความเห็นของเราคนเดียวอาจจะเข้ากับคนอื่นเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีน้ำใจ คิดถึงจิตใจของคนอื่นเขาจิตใจของเรา เมื่อมีเมตตากรุณากันอย่างนี้ จิตใจสงบร่มเย็นจะได้เห็นธรรมแม้วันสงกรานต์นี้ ก็ตาม ให้เราต้องรู้จัก พิจารณา ให้มีธรรมะในใจของเราขอให้พวกท่านนั้นจงเจริญ ในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านทุกท่านเจริญพร